น่าจะเก่งที่สุดแล้วนะครับของ offlane นะ ใน rank ในแข่งไอริเนี่ยมาจัดเลยนะครับ
อันติแลกเลือดแล้วนะ สวยเล็ก
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะครับ คือตัวละครไอริมันถูก buff มา ผมคิดว่าไอริเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดแล้วนะครับของ offlane นะ เพราะว่ารับมือได้ยากด้วยใน rank ในแข่งผมว่าไอริเนี่ยมาจัดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยว่าเขา buff อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้มันจะเขา buff มานานแล้วนะครับ มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ passive ของไอริครับปรับแรงขึ้นนะครับ 150% ดาวกระจายแรงขึ้นแค่นี้ แล้วก็ skill 2ไม่โดน damage แล้วก็ ulti ยกเลิกความเร็วโจมตีนะครับ วิธีการเล่นไอริเนี่ยก็คือทำไงก็ได้ให้เรา dash แล้วก็ตีได้มากที่สุดเท่านั้นเองนะโฟกัสง่ายๆ ทุกคนน่าจะรู้ combo อยู่แล้วอ่ะมาดู item ไอริกัน item ไอรินะครับผมใช้เป็นเซตอันนี้เลยนะครับ อันนี้อะไรก็ได้นะ ยังคิดไม่ออกอยากจะเป็น item tank สัก item หนึ่งเพราะว่าจะเป็น damage pure เลยมันก็ไม่ได้นะครับ มันบางไปบางทีที่เราโดน carry kite อ่ะ เรา burst damage ไม่ทันผมก็เลยจะออกหมัดมาเอาไว้แบบว่าเวลาหมัดเด้งอย่างเงี้ยเวลาผมฟันอ่ะเลือดผมจะได้เยอะมาก แก้มาเรียบร้อยแล้วปรับปรุงมาเรียบร้อยผมชอบเซตนี้สุดมาเราไปดูพลังแฝงของไอริกันนะครับไอรินะครับผมใช้เป็น Curse of Death นะครับผม หรือโลกิเฮิร์ตหรือโลกิเฮิร์ตนั่นเองนะครับใช้เซตนี้เลยเน้นเป็นแรงทั้งหมดเลยนะ ตั้งใจจะมาแค่ dash ฟันให้ตายเท่านั้นเอง เรามาดู rune กันครับ rune ไอรินะครับจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะครับผมจะใส่เป็น damage 57 เจาะเกราะ64 ก็คือใส่ damage pure ไปเลยครับเนี่ย 3.2 10 เม็ดเลยนะครับแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดแล้วก็ Assassinate อีก 10 เม็ดนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ไอริไม่สามารถคีได้นะครับเป็น True Damage ผมเลยไม่ค่อยคีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Doyser นะครับก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมกด Subscribe ให้ผมหน่อยไปชมคลิปกัน Doyser รออยู่
อ๋อเอาเหรอ
ไม่ได้สุดท้ายไม่ได้ปาคีปกติผมต้องปาคีไหมครับ
อืม ปาคีปให้คือดอยเวล2ละ
ไม่ได้เราไปปาไอ้นี่ไปแล้ว
เพิ่งมาจะเพิ่งมาจะ โอ้โห แต่กูยังสู้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ย เจ๊
ลิกเตอร์เข้ากลางถอยถอยถอย
ดีกว่าโอ้โหลาก่อย วิ่งออกมา
มันเสียเวลาอยู่ มันต้องฟาร์มใหม่ เฮ้ยอาจารย์เสียนะเฮ้ยโอ้กูปาเอาใจไม่โดน จะบอกนะ โอ้โหอย่าบอกนะปาเอากระจายไม่โดนโอ้ โหสนุกว่ะเกมนี้ ก็เล็กได้นะดอย
<laughs> มี ลอยอนนะ ไป รอดปะ
รอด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  ลิงกันทำอะไรวะนานจังวะ ออกมาได้แล้วออกมาสู้ได้แล้วอุ้ยเว็บกูเว็บกู เลดขึ้นนะเล่นเลดได้นะ กูสินะ เราเล่นไม่ได้แล้วนะเราเล่นกันไม่ได้แล้วนะ โอเคครับกลับวังบาดาลครับมัจฉา
โอ้ แตกว่ะ โลม ลงเงินหนึ่งที่ไปนั่งตีป้อมให้ออฟเลนแล้ว
เฮ้ยกูอยู่ล่างแล้ว
<laughs> ใครถึงไปนั่งตีป้อมให้ออฟเลนแล้วไง
ได้เลือดเติมเลือดไปเรื่อยๆ ป่าเขาเซริเทียอยู่ไหนเจอละ ไม่ตายเหลือด้วย
<laughs> เบาไหม มาแล้วทันเหรอ
มึงมั่วเหรอ จะมาระเบิดตุ่มใส่ เสียงโหยหวนจัด
อืม
เอ้ยตีเข้าคีป
จบแล้วตายอีกแล้ว อันติแรกเลือดแล้วนะ สวยเล็ก
เรียบร้อยอันตีแรกเลือดไปแล้วก็เสร็จสิครับ
ติดมันรวยอย่างวะเนี่ยปล้นตังค์ใครมาวะ
skin สวยมากแพงไหมครับ skin นี้ไม่น่าแพงนะครับ
เกือบหมื่นนะ
เกือบหมื่นแล้วเหรอใช่เหรอผมก็จำไม่ค่อยได้เลย
อืม ไม่แพงครับกดโคตรนานเลยให้พอจอ ประเด็นคือได้4ใบเลยใบสุดท้าย
ดอยวิ่งมาทางบู
ใช่
ไม่ได้แล้วป่ะ
An enemy has been defeated.
สวยมากลิงตายอย่างเท่ ลิงบอกไม่เอาเลสแล้วนะครับ ก็ได้
The deep sea is beautiful.
ดอยล่อหน่อยล่อหน่อย
รอไม่รู้รอไงละ
I am gentle and difficult to provoke.
ไปเข้าไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
An enemy has been defeated. Been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been
พอเดี๋ยวค่อยมาก็ได้ป้อมเนี่ย เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องรีบร้อน
Nothing before the sea. Flowing blade. Crashing waves. The leader of the Cloud Tops is a good marksman, but I won't be.
My wrath sweeps through
ได้อีกได้อีกเล่นอีก
Ocean is angry.
เฮ้ยเหลือให้ด้ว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 ย
The ocean's true strength.
เอ้ยสามทางสามทางสามทาง อย่าเล่น
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่น
อืม
สามทางน้อยสามทางสตรีมเมอร์สามทางตาเดียวสามทางตาเดียว
นะครับเนี่ย
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่เล่นครับไม่เล่น
เออ จบแล้วมิกโยนเกม
สวย เราต้องมีให้โอกาสคนอื่นเล่นบ้างดิ ไม่เล่นครับไม่เล่น
อืม
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่เล่นครับไม่เล่น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ฆ่าแม่งเลยจบแม่งเลยแม่งฆ่ากูจบมัน ไม่เล่นแล้วฆ่า เอาไม่เฮ้ยเราปิดป้อมได้อยู่ว่ะ เฮ้ยได้อยู่ทุกคนปิดป้อม
ใช่เหรอมิก
มั้ง จับเข้าไปดูว่า
โอ้โหไม่ทัน
ดูเราตัวนี้อ่ะดูดิกลัวที่ไหนล่ะมาดิไม่เล่นครับไม่เล่น มันเป็นภาษาโพนิกีฟครับ
เฮ้ย
จริงแปลมาโพนิกีฟ
สารอะไรนะ <laughs>
บอกว่ายิปดิบกับจินน่าตอนนี้เก็บแรงโหดมากที่อินเดีย
อะไรวะน่ะ
เอาจริง
สาระมีอยู่จริงนะฮะ
เอ้าไม่เชื่อซะแล้วลบหลู่ซะแล้วไม่เชื่อก็ลบหลู่ซะแล้ว
ลบหลู่เฉย แต่เราตั้งคำถามไงมิก
เป็นอะไรนะนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ โลมเล่นโหดเกิน โหดจริงโหดแบบเพื่อนไม่มีฟาร์มเลย
โอ้ โหโดนขัดจนไม่ได้ฟันนะโห โอ้โหไม่ได้เล่นเลยไปท้าย ปิดป้อมครับ ไม่ได้เล่นครับ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
อ๋อไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่น
<laughs> อ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่เล่นนะไม่เล่นนะเป็นไม่ได้เล่นเขาไม่ได้เล่นนะ
ครับผม ไม่ได้เล่นครับโอ้ตายแล้ว ไอริ patch ใหม่นะครับ ก็ patch นี้มาน่าจะเป็นตัวที่ top ที่สุดแล้วนะครับ MVP นะครับ MVP ไปน้องๆไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นไฟท้ายถ้าได้เล่นก็ damage พุ่งอยู่
ต้องไม่ตายวะ สปีดตายนี่หักแต้มเยอะไหมนะ
ผมว่า
<laughs>
เข้าก่อนไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะพอเข้าหลังๆอ่ะแบบว่าเข้าจังหวะ2อ่ะอย่างโหดไอริ เอาไปลองเล่นกันดูนะน้องๆ